สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยค่ะ ประกอบกับมีพายุโซนร้อนเมดโมนะคะ อยู่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ เป็นส่วนมากค่ะอยู่บริเวณภาคใต้ค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง อยู่บริเวณจังหวัดระนองค่ะ ส่วนภาพเรดาร์นะคะของหาดใหญ่ค่ะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดสงขลานะคะ และบริเวณชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 34.8 องศาเซลเซียส ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 22.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ วัดฝนสูงสุดได้ 35.2 มิลลิเมตร ที่เรดาร์สทิงพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะ มาดูรายจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะจะมีฝนอยู่ที่20%ของพื้นที่ ส่วนจังหวัดประจวบชุมพรนะคะอยู่ที่30%ของพื้นที่ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจนถึงนราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝนก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40%ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมอ่าวไทยค่ะ เป็นลมแปรปรวนนะคะ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะ คาดหมายสภาวะอากาศช่วง 7 วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 3-9 ตุลาคม 2568 ภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาเป็นถึงวันที่ 9 ตุลานะคะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%-40%ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาไปถึงวันที่ 9 ตุลาค่ะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%-40%ของพื้นที่เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าว